หลังจากเว็บไซต์นิตยสาร CEOWORLD Magazine จัดอันดับประเทศในโลกที่ควรเยี่ยมชมที่สุดในชีวิตปี 2024 ปรากฏว่าประเทศไทยติดอันดับ 1 ใน 67 ประเทศ ด้วยคะแนน 72.15 ตามด้วยประเทศกรีซ อินโดนีเซีย โปรตุเกส และศรีลังกา ผลสำเร็จเหล่านี้เป็นหนึ่งในการผลักดันของรัฐบาลในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ใช้อิทธิพลทางวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศ อาทิงานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ที่นักท่องเที่ยวบอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจ โดดเด่นระดับโลก และรู้สึกปลอดภัยที่ได้มาเที่ยวในประเทศไทย
I think full of joy, loads of fun. It's very unifying. I think it brings people together of all cultures. When I was planning to come to Thailand, I specifically wanted to come to Chiang Mai to experience Songkran because of the unity and the love. It's lovely. Love it.
The reason why I'm here because I make a very special trip and want to join the open ceremony in the morning time. Yeah, for the Songkran Festival. This is a wonderful festival, I think, in the world.
In the world.
In the world. In the world, all over the world.
Yes, I think it's quite secure. I didn't have any problems. We are here for 3 weeks and we spent whole week in Bangkok already. And I think it's okay. I didn't met anything like <laughs> dangerous or something like that.
นอกจากนี้นโยบายวีซ่าฟรีให้นักท่องเที่ยวพำนักอยู่ในประเทศไทยนานมากขึ้น ยังเป็นแรงผลักดันสำคัญ ช่วยดันการท่องเที่ยวไทย เห็นได้จากคาราวานรถท่องเที่ยวจีน เดินทางผ่านถนน R3A มากกว่า 100 คัน ข้ามด่านพรมแดนอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งคาดว่าปี 2567 จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีน เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยประมาณ 7,300,000 คน และนโยบายกระตุ้นตลาดท่องเที่ยวเมืองรอง สู่การท่องเที่ยวเมืองหลัก นำจุดเด่นของแต่ละพื้นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ก็สามารถเพิ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เป็นอย่างมาก สอดคล้องกับนิตยสาร CEOWORLD Magazine ที่ระบุว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแสงสียามค่ำคืน อาหารรสเลิศ ศิลปะวัฒนธรรมและวัดวาอารามที่สวยงาม รวมทั้งแหล่งช้อปปิ้งที่ดีเยี่ยม การที่ประเทศไทยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก ประเทศที่ควรมาเยี่ยมชมที่สุดครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของนโยบายรัฐบาล ที่มุ่งส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวต่างชาติ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน